สวัสดีค่ะ พี่น้องมาล้างเห็ดซอยข่อยแหน่ เบิ่งแหน่เห็ด เห็ดเฟือง ฝนตก เก็บบ่ทันถอดเบิดแล้วพี่น้อง มาเอาเห็ดไปกินเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็กินเห็ดเหมือนเดิมค่ะ แล้วสิอ่าผัดเห็ด ทักทายเด้อพี่น้อง ใช่ไหมคะนี่เป็น ล้างเห็ดพี่น้อง เที่ยหน้าฝนกันเห็ดมันก็ นั่นดอกยามยามฝนนี่แหละมันลำบากผู้เฮ็ด ผู้เห็ดเฟืองเฮ็ดเห็ดเฟืองก็ลำบากหน้าฝนพี่น้อง คันฝนบ่ตกคันฝนตกรินก็ไปเก็บยากมันจื้นมันเปียกก็บานเราเก็บบ่ทันก็ถอดก็บานเห็นบ่จั่งซี้เขาก็ซื้อราคาหนึ่งมันสิเป็นมันสิอันนี้อันนี้มันสิตกราคาพี่พี่น้องเห็ดถอดรุ่นนี้สิเป็นตกราคา ถ้ามันอันไข่ ดอกไข่มันก็สิเป็นราคาหนึ่ง โลละห้าสิบอันนี้มันก็สิลดลงว่าเขาสิซื้อโลละสี่สิบบาทเห็ดถอด ส่ำนี้ล่ะเขาเอิ้นถอดเขาเขาสิซื้อตกรุ่นเลยเขาสิซื้อราคาหนึ่ง ราคานี่ ประโลละสี่สิบนี่ เห็ดถอดมันแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ก็เสียดาย อันดอกดอกไข่ดอกหยังก็โลละหกสิบ นี่ดอกนี่ก็โลละสี่สิบ ลำบากซุม เฮ็ดเห็ดค่ะหน้าฝนคันฝนตกฝนตกแต่ ตกแต่อั่นกลางคืนพู้น ตกบ่ทันได้เซาฝนตกรินอยู่นี่ก็ คันเก็บบ่ทันก็ถอดพี่น้อง ต้องไปแต่ตีสี่ตีสามตีสี่ ผู้เฮ็ดเห็ด เฮ็ดเห็ดก็ลำบากแหน่จักหน่อยหน้าฝนถ้าบ่มีฝนก็ ไปอีกแบบหนึ่งก็พอเก็บพอเฮ็ด ก็สิลำบากแต่หน้าฝนเท่านั้นล่ะพี่น้อง ตาสะออนบ่ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยมากินซอยกันเด้อ แล้วสิผัดเดะนี่ ผัดเห็ดฟางค่ะ ผัดเห็ดฟางวันนี้ อาหาร ผู้มักย่างก็ย่างผู้มักซุปก็ซุป มื้อนี้ก็คือว่าสิเมนูว่าสิผัดเอา ผัดเห็ดฟางค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกรินเด้อพี่น้อง จักสิได้ออกบ้านบ่มื้อนี้ ผู้ไปเฮ็ดงานก็ลำบากแหน่จักหน่อย ตากฝน ก็สิฝนตกแรงก็สิเฮ็ดงานบ่ได้ผู้ใดเฮ็ดตากฝนโอ้เฮ็ดงานอั่น อากาศ ตากฝนแหน่ ดำไร่ดำนาก็ตากฝนบ่ได้คือเก่าเดะพี่น้องเอ้ยบ่กล้าตากฝนตากหยังเดะคือสมัยแต่กี้เดะ อันนี้อย่าลืมพี่น้องไผมักแบบใดมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ราคาตกแล้วนี่เนี่ย อันเห็ดถอดโลละสี่สิบ เห็ดไข่โลละหกสิบค่ะพี่น้อง มันเฮาเก็บบ่ทันฝนตกเฮ็ดเก็บบ่ทันค่ะ มาไปกินค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดฟางค่ะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเบิ่งอีก มื้อแลงก็สิไปเก็บเห็ดบาน มื้อแลงไปเก็บเห็ดบานซอยกันอีก เพราะว่าฝนตกบานเร็วขนาด โอเค ธุรกิจเฮ็ดเห็ดนี่ก็บานเร็วเก็บบ่ทันเด้อพี่น้อง มื้อ มื้อแลงก็เจอกันอีกคลิปหนึ่ง หวัดดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ หวัดดี